ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 ค่ะ ฮานอยวันนี้อาจารย์ชอบ 7 ฟัน 7 นะคะ ชุดตัวเจาะค่ะ 72 73 78 เม็ดเดียววันนี้ 75 นะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 475 แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ ตอนนี้อาจารย์ให้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันค่ะ อาจารย์ไม่ได้แยกให้แล้วนะคะ แต่ว่าก็เน้นที่รอบปกติเป็นหลักค่ะ วันนี้อาจารย์ชอบ 7 ฟัน 7 นะคะ เม็ดเดียววันนี้ 75 แล้วก็ชุด 3 ตัว 475 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ต่อกันที่รอบอุตสาหกรรมค่ะ ออกผลพร้อมกันกับรอบปกตินะคะ วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 1 และ 2 ชุดตัวเจาะค่ะ 1 3 1 4 1 5 2 3 2 4 แล้วก็ 2 5 ค่ะ ชุด 3 ตัวนะคะมี 317 และ 327 เผื่อว่าใครอยากจะลุ้นรอบอุตสาหกรรมนะคะ ออกผลพร้อมกันกับรอบปกติค่ะ วันนี้อาจารย์ชอบ 1 และ 2 นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ